สวัสดีครับกับผม รองศาสตราจารย์ดร.กฤช สมนึก จากสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลและเมคาทรอนิกส์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ก็ในวันนี้ก็ได้มานำเสนอผลงานประดิษฐ์คิดค้น เรื่องเครื่องผลิตไบโอดีเซลแบบต่อเนื่องจากน้ำมันปาล์มดิบด้วยไฮโดรโซนิกคาวิเทชันแบบโรเตอร์และสเตเตอร์ครับในส่วนของสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้นะครับก็จะใช้ในการแก้ปัญหาของทางด้านพลังงานทดแทนก็คือตัวน้ำมันไบโอดีเซล ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าตัวน้ำมันไบโอดีเซลที่ผลิตภายในประเทศไทยเนี่ยวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำมันปาล์มดิบนะครับ ในตอนที่เราได้รับทุนวิจัยแล้วก็โจทย์วิจัยมา ในช่วงปี 2561 นะครับจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติก็พบว่าตอนนั้นน้ำมันปาล์มเนี่ยก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากเหมือนณปัจจุบันนะครับแล้วก็มีการล้นสต็อกด้วยประมาณสัก 400,000 ตันได้นะครับซึ่งเกิดจากปัจจัยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศนะครับเราก็ คิดว่าในส่วนของน้ำมันปาล์มเนี่ยก็จะสามารถที่จะไปทางด้านอาหารก็ได้นะครับทางด้านพลังงานก็ได้ในส่วนของทางด้านพลังงานนะครับเราก็จะใช้ตัวน้ำมันไบโอดีเซลเนี่ยผสมไปในน้ำมันดีเซลจากปิโตรเลียมนะครับ ในช่วงนี้ก็คือเป็น B10 ก็คือความหมายคือไบโอดีเซลเนี่ย 10% แล้วก็ที่เหลือ 90% เป็นน้ำมันดีเซลนะครับแล้วก็น้ำมันดีเซลทางเลือกก็คือเป็น B7 ก็คือจะใช้ตัวน้ำมันไบโอดีเซลนี่ 7% แล้วก็ที่เหลือ 93% เป็นน้ำมันดีเซลนะครับซึ่งยังไงเนี่ยประเทศเราก็จะขับเคลื่อนในส่วนของการผลิตตัวน้ำมันไบโอดีเซลเพื่ออย่างหนึ่งก็คือช่วยเหลือเกษตรกรด้วยว่าก็จะต้องขายตัวน้ำมันปาล์มตัวปาล์มได้นะครับเพื่อเอาไปทำ food ก็ได้นะครับทางด้านอาหารก็ได้ทางด้านพลังงานก็ได้ นะครับ ในส่วนของสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลและเมคาทรอนิกส์ก็ได้มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับด้านไบโอดีเซลเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนะครับในช่วงแรกเราก็ทำตัวการผสมผลิตตัวน้ำมันไบโอดีเซลเนี่ยด้วยการกวนผสมด้วยใบกวนนะครับเราก็จะถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็เราก็มาประยุกต์ใช้ตัวท่อผสมแบบสถิตซึ่งจะมีลักษณะเป็นเกลียวแล้วก็อยู่ภายในท่อกลวงนะครับตัวน้ำมันแล้วก็สารเคมีเนี่ยก็จะไหลผ่านแล้วก็ทำปฏิกิริยากัน ไปตามความยาวของท่อผสมนะครับเราก็พบว่าใช้เวลาในการทำปฏิกิริยาเนี่ยสั้นกว่าการใช้ใบกวนแล้วก็สารเคมีถึงแม้ว่าจะใช้ก็ใช้ปริมาณที่พอๆกันในส่วนของตัวเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ใบกวนนะครับ ทีนี้เราก็มาลองศึกษาในส่วนของเทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะครับก็คือการใช้คลื่นเสียงอัลตราโซนิกซึ่งอัลตราโซนิกตอนนั้นก็คือเราอยากจะใช้ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า cavitation นะครับเราก็อาศัยตัวคลื่นเสียงตัวนี้ทำให้ตัวเมทานอลนะครับเกิดการระเบิดออกเนื่องจากการเปลี่ยนเฟสจากที่เป็นแก๊สจาก liquid แล้วเป็นแก๊สนะครับ ทีนี้เราพบว่าเมื่อเราทำการศึกษานะครับทำให้ปริมาณสารเคมีที่ เช่นแอลกอฮอล์นะครับจะเมทานอลหรือเอทานอลก็ได้นะครับแล้วก็โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมีปริมาณที่ลดลง ซึ่งต้นทุนหลักๆส่วนหนึ่งของกระบวนการผลิตไบโอดีเซลเนี่ยก็คือสารเคมีนะครับนอกจากตัววัตถุดิบที่มันจะขึ้นลงตามราคาของตลาดก็คือตัวน้ำมันปาล์มดิบใช่ไหมครับ ทีนี้ ในส่วนของพอเราจะขยายขนาดซึ่งในตอนนั้นที่เป็นห้องปฏิบัติการเนี่ยแลบห้องปฏิบัติการเราก็ทำการตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับอัลตราโซนิกเนี่ยไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่พอเราจะขยายขนาดเนี่ยมันเราติดอยู่ก็คือว่าการใช้ตัวคลื่นเสียงที่เป็นวัตต์นะครับแล้วก็การใช้ปริมาตรของตัวไบโอดีเซลที่มากขึ้นเนี่ยก็จะต้องสอดคล้องกันก็คือวัตต์ต่อ ml นะครับทีนี้พอเรากำลังการผลิตเราเพิ่มขึ้นอัลตราโซนิกเราต้องใช้มากขึ้นนะครับทำให้เราก็ต้องมีงบประมาณในการจัดสร้าง แล้วก็บางอุปกรณ์บางตัวของอัลตราโซนิกโดยเฉพาะในช่วงที่สถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็นำเข้ามาค่อนข้างยากนะครับอย่างเช่นตัว piezoelectric นะครับที่เปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็น mechanical vibration เพื่อทำให้เกิดความถี่ที่เราต้องการอย่างเช่นที่ประมาณ 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับแต่ว่าเราก็เก็บไว้ว่าองค์ความรู้ตรงนั้นนะว่าการใช้ cavitation เราจะใช้วิธีการอื่นได้ไหมนะในการที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้นะครับเราก็ไปสืบค้นนะข้อมูลต่างๆ ในหลายงานวิจัยในต่างประเทศนะครับ ก็พบว่ามันมีอุปกรณ์ หลักการก็คือ hydrodynamic cavitation จริงๆแล้วก็เป็นพวกท่อ orifice นะครับว่าท่อเวนทูรี่ที่เราใช้ในส่วนของปฏิบัติการวิศวกรรมเครื่องกลอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นเรานึกไม่ถึงนะครับ แล้วก็เราก็คิดว่าตัวท่อตัวนั้นก็อาจจะยัง เราอาจจะไปติดปัญหาในส่วนของการ commercial scale ก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ตัว chemical pump ที่มีกำลังค่อนข้างสูง เพื่อเอาชนะตัว ความดันสูญเสียที่อยู่ในท่อ เราก็เลยพบว่ามันก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ hydrodynamic cavitation ที่เป็น rotor แล้วก็ stator นะครับ rotor stator เนี่ยก็จะหมุนด้วยความเร็วรอบสูงนะครับที่เราไปสืบค้นงานวิจัยมา ก็ประมาณ 10,000ถึง20,000 รอบ ซึ่ง ทำให้เรา เมื่อทบทวนเอกสารแบบนั้นแล้วผมก็มาคุยกันในทีมวิจัยว่าจะออกแบบยังไงให้มันได้ที่1มากกว่า 10,000 รอบเพื่อให้เกิดปรากฏการณ์ cavitation นะครับซึ่งมันก็มีความซับซ้อนต้องใช้ high speed gearbox หรือว่าต้องใช้ตัวมู่เล่แล้วก็สายพาน ดังนั้นเครื่องที่เราออกแบบเนี่ยมันจะต้องมีขนาดใหญ่มากๆนะเหมือนที่ขายที่ต่างประเทศ ซึ่งเราก็ไปดูว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะใช้เกี่ยวข้องกับ food นะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอาง cosmetic หรือว่าเกี่ยวข้องกับทางด้านพวกไบโอแก๊สซึ่งอาจจะดีไซน์มาที่บางอย่างเป็น over spec ก่อนนะครับเพื่อได้ใช้งานได้หลากหลาย เราก็เลยไปศึกษาว่าการออกแบบของ cavitation นะครับก็จะต้องอาศัยตัวแปรไร้มิติหรือ dimensionless number ก็คือ cavitation number นะครับถ้าเกิด cavitation number เนี่ยมันที่อยู่ที่ประมาณ 1 หรือว่าน้อยกว่า 1 นะครับก็จะเกิด cavitation ในอุปกรณ์ได้ดี แล้วก็ไปดูตัวแปรที่ทำให้เกิด cavitation ก็คือ ความดันไอของเมทานอลนะครับความเร็วรอบ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวโรเตอร์นะครับก็เราก็คำนวณออกมาแล้ว ตอนนั้นก็คิดว่า ในส่วนของความเร็วรอบเนี่ยประมาณสัก 3,500 รอบนะครับ ในส่วนของ diameter ของเราก็ถือว่าไม่ใหญ่มาก ก็น่าจะทำให้เกิดการปรากฏการณ์ cavitation ที่เราเอามาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มดิบ กรดไขมันอิสระสูงได้ครับ ดังนั้นเราก็เริ่มทำการออกแบบตัวเครื่องนะครับ ตัวมอเตอร์ ตัวเพลา แล้วก็ตัวสเตเตอร์ซึ่งอยู่นิ่งกับที่แล้วก็ตัวโรเตอร์ พอจะมาทำตัวโรเตอร์ปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วว่าตัวโรเตอร์เนี่ยมันจะมีรูเจาะรอบๆนะครับ ตอนนั้นที่เราออกแบบไว้ก็ประมาณ 80 รูเพื่อทำให้เกิดการเพิ่มการเกิด cavitation รอบๆของตัวโรเตอร์ เราก็ไปที่ร้านกลึงนะครับ ก็ทำค่อนข้างยากเพราะต้องเข้าเครื่องตัว CNC machine นะครับ เพราะเราใช้วัสดุเป็น stainless steel แล้วก็ต้องมีความแม่นยำสูง แล้วก็เราต้องการความละเอียดในส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางของรูเจาะ แล้วก็ความลึกของรูเจาะเพื่อศึกษาตัว cavitation นะพบว่าตัว โรเตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะจัดสร้างเนี่ยก็ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อชิ้นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้แค่ชิ้น 2 ชิ้นนะในงานวิจัยเราก็มีงบประมาณที่เพียงพออยู่แล้ว แต่ว่าพอดีว่าผมต้องการความละเอียดอย่างที่กล่าวไว้ก็คือเส้น dimension ของตัวรูเจาะนะครับ ดังนั้นเราต้องทำเนี่ยมากกว่า 15 ชิ้น ซึ่งก็เป็นงบประมาณที่สูง แล้วก็คุยกันในทีมวิจัยว่าเราอาจจะใช้ตัว 3D printer ที่เรามีอยู่ในห้องปฏิบัติการดีไหมนะครับ มาลองดูก่อน ซึ่งในตอนนั้นเราก็มีความกังวลอยู่ว่าการขึ้นรูปด้วย 3D printer เนี่ยเราก็ต้องใช้วัสดุที่ค่อนข้างที่จะทนต่อสารเคมี เราก็เลือกวัสดุ ABS Plastic Filament นะครับมาทดลอง แต่ก็ปกติเนี่ย 3D printer เราก็จะตั้งเป็นโมเดลเพื่อโชว์นะครับ ก็จะไม่ได้ใช้ตัวความเร็วรอบสูงเหมือนที่เราต้องการมากกว่า 5,000 รอบประมาณ 5,000 รอบต่อนาทีนะครับ เราก็กังวลว่าตัว filament ที่เราทำเป็น layer เป็นชั้นๆ เพื่อขึ้นรูปออกมาเป็นตัวโรเตอร์เนี่ยมันอาจจะโดนเหวี่ยงโดนสลัดออกก็ได้นะครับ เราก็พอเราทดลอง ลอง operate ดูก็พบว่าไม่เจอปัญหานั้นนะครับ แล้วก็ตัว corrosion ที่เกิดจากตัวสารเคมีเนี่ยก็ไม่มีมันน้อยมากจนไม่มีนัยสำคัญ อีกประเด็นหนึ่งที่เรากังวลก็คือผิวของตัวโรเตอร์นะครับ เราก็เอาส่งไปตรวจสอบ ค่า ความขรุขระหรือ roughness ตัว surface ของตัวโรเตอร์นะครับ ก็พบว่ามีความขรุขระอยู่ที่ 0.00321 มิลลิเมตรซึ่งเป็นค่าที่มีความเรียบมาก เพราะว่าเราใช้ตัว 3D printer ที่มีคุณภาพสูง แล้วก็มีการ set up ค่าที่ มีค่าความแม่นยำในการที่ฉีดตัว nozzle เนี่ยสูงที่สุดของเครื่องที่เราใช้นะครับ แล้วก็มีการปริ้นในส่วนของตัววัสดุเนี่ยให้มันได้ที่ 100% filling filament ความหมายก็คือว่า ในวัสดุเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ solid body เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปริ้นตัวโมเดลเนี่ยบางครั้งเราอาจจะเลือกที่ 40% 50%เพื่อประหยัดเวลา ดังนั้นตัวโครงสร้างข้างในโรเตอร์ของเราเนี่ยก็จะมีความพรุน เนื่องจากที่เราไม่ต้องการเติม เอา filament เนี่ย 100% นะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเรากังวลเรื่องสารเคมีแล้วก็ตัวน้ำมันเนี่ย leak เข้าไปนะรั่วเข้าไปในส่วนของโรเตอร์เพราะว่าเราใช้ความเร็วรอบสูงด้วยนะครับผม ทีนี้ตัวโรเตอร์ตัวนี้นะเมื่อเปรียบเทียบราคากับตัวสเตนเลสเนี่ยมันค่อนข้างจะราคาที่ถูกมากเพราะว่าเราคำนวณต้นทุนทั้งวัสดุแล้วค่าไฟมาแล้วอยู่ที่ประมาณสัก70 บาทต่อชิ้นครับดังนั้นเราก็มีความคุ้มค่ามากที่จะใช้ตัวโรเตอร์ 3D Printed Rotor ตัวนี้นะทดแทนตัว CNC Rotor ในช่วงที่เราทดลองก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มทดสอบกระบวนการผลิตไบโอดีเซลแบบ 2 ขั้นตอน คือขั้นตอนแรกเนี่ยกระบวนการลดกรดไขมันอิสระเราก็ใช้ตัวโรเตอร์ตัวนี้ที่เป็นพลาสติก แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็จะได้ไบโอดีเซลออกมาโดยใช้ปฏิกิริยา transesterification นะครับดังนั้นเราแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนทีนี้พอขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าตัวโครงสร้างของตัวน้ำมันพืช ก็คือน้ำมันปาล์มเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมาเป็นตัวน้ำมันไบโอดีเซลหรือว่าเอสเทอร์เราก็จะมีเครื่องวิเคราะห์ที่ห้องปฏิบัติการเราคือ Thin Layer Chromatography Flame Ionization Detector นะครับก็จะวิเคราะห์หา จุด peak ของตัวของกราฟของตัวเอสเทอร์ไตรกลีเซอไรด์ไดกลีเซอไรด์โมโนกลีเซอไรด์นะครับแล้วก็ free fatty acid นะครับทำให้เราทราบถึงโครงสร้างของการเปลี่ยนแปลงของตัวน้ำมันจนเป็นตัวน้ำมันไบโอดีเซล หลังจากนั้นเราก็ส่งไปตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆนะครับที่เป็นคุณสมบัติของตัวน้ำมันไบโอดีเซลซึ่งก็ผ่านประกาศของกรมธุรกิจพลังงาน ในส่วนของจุดเด่นของนวัตกรรมตัวนี้ก็คือเราใช้วัสดุที่จัดหาได้ภายในประเทศนะครับแล้วก็จัดสร้างขึ้นมา ดังนั้นในส่วนของการจัดสร้างโดยวิศวกรแล้วก็นักวิจัยไทยเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะประดิษฐ์โดยเป็นนวัตกรรมของคนไทย ที่ผลิตขึ้นมาเองได้ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือการบำรุงรักษานะครับการ maintenance เนี่ยเมื่อเราออกแบบแล้วก็จัดสร้างเองภายในประเทศเนี่ยเราก็สามารถเข้าใจถึงปัญหาจริงๆของตัวเครื่องจักรหรือว่านวัตกรรมตัวนี้นะครับ ลักษณะเด่นถัดไปของนวัตกรรมชิ้นนี้คือใช้เวลาในการผลิตที่สั้นนะครับเพราะว่าเราแบ่งไว้ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนการลดกรดเนี่ยก็จะใช้เวลาแค่ 20 วินาที ความหมายคือตัวน้ำมันแล้วก็สารเคมีเนี่ยไหลผ่านตัว reactor ของเรานะเครื่องปฏิกรณ์ของเราเนี่ยแค่ 20 วินาทีก็จะได้ตัวน้ำมันลดกรดที่มีค่ากว่า 1% นะครับแล้วก็จะเอาน้ำมันตัวนี้ไปทำต่อในกระบวนการที่2นะครับก็เอาพวกสารเคมีนะครับอย่างเช่นตัวเมทานอลแล้วก็โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเอาผสมเข้ากับตัวน้ำมันลดกรดนะครับก็จะใช้เวลาใน reactor เนี่ยอีกแค่ 20 วินาทีทั้ง 2 ขั้นตอนนะครับรวมกันก็ในกระบวนการของ ทำปฏิกิริยาเนี่ยก็ประมาณเพียงแค่ 40 วินาทีครับ ลักษณะเด่นอีกด้านหนึ่งก็คือในส่วนของราคานะครับต้นทุนที่ถูกกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวคลื่นเสียงอัลตราโซนิกเพราะว่าตัวคลื่นเสียงอัลตราโซนิกเนี่ยอุปกรณ์อย่างที่กล่าวไปคือต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ดังนั้นอุปกรณ์ตัวที่จะทำให้ได้ตัวน้ำมันไบโอดีเซลที่มีความบริสุทธิ์เทียบเท่ากับตัว hydrodynamic cavitation ตัวนี้ก็ต้องลงทุนงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านบาทต่อเครื่องนะครับแต่เครื่องของเราเนี่ยนะครับใช้วัสดุภายในประเทศนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 70,000 บาทต่อเครื่องนะครับ ในประเด็นสุดท้าย จุดเด่นก็คือการใช้ไฟฟ้านะครับ ในการใช้ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัวอัลตราโซนิกเราก็จะต้องมีตัว stabilizer ในการกรองกระแสเพื่อจะส่งต่อไปที่ ultrasonic generator นะครับแล้วก็ผลิตตัวคลื่นเสียงออกมาในช่วงความถี่ที่เราต้องการ ดังนั้นกระแสไฟฟ้าที่ต้องมีความเสถียรภาพมากนะครับทำให้เราก็อาจจะต้องเปลืองต้นทุนในส่วนของการ operate ในส่วนของ ไฟฟ้านะครับ ในส่วนของ hydrosonic ตัวนี้เราก็จะมีความทนทาน แล้วก็สามารถใช้ไฟอุปกรณ์ก็คือไฟบ้านได้ปกตินะครับ ก็จะไม่ได้มีความยุ่งยากและซับซ้อนเท่ากับตัวอัลตราโซนิกในประเด็นของเรื่องของไฟฟ้า นวัตกรรมตัวนี้ก็ได้รับการยอมรับนะครับในระดับนานาชาติ เนื่องจากว่า เราได้นำเสนอในส่วนของกระบวนการลดกรดไขมันอิสระนะครับ แล้วก็ใช้ตัวโรเตอร์ที่เป็น ABS พลาสติกตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับกระบวนการลดกรดไขมันอิสระจากน้ำมันปาล์มเนี่ยกรดสูงนะครับ แล้วก็ลดกรดไขมันอิสระมาก่อนที่จะไปทำตัวไบโอดีเซลในขั้นตอนที่2เนี่ยให้ได้น้อยกว่า 1%นะครับ เราก็ได้รับการยอมรับนะครับ แล้วก็ตีพิมพ์เรียบร้อยแล้วในวารสารของ Ultrasonic Sonochemistry นะครับ แล้วก็เราได้รับ comment แล้วก็ ในส่วนของประเด็นที่เรา suggestion ไว้ว่าในส่วนของการ printing นะครับ เราก็ควรจะใช้ 100% filling filament นะครับ อย่างที่ได้กล่าวไว้ตอนต้น เพราะถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยๆเนี่ยจะทำให้การรั่วของสารจากภายนอกเนี่ยเข้าไปภายในของตัวโรเตอร์ได้นะครับ ในกระบวนการของ ทางด้านเคมี หลังจากนั้นนะครับก็มาทำงานวิจัยต่อในกระบวนการผลิตไบโอดีเซลโดยใช้โรเตอร์ แบบเดิมนะครับ แต่ว่ากระบวนการเราเปลี่ยนไปก็คือเราจะได้ตัวผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเป็นตัวน้ำมันไบโอดีเซล เราก็อาศัยตัวนวัตกรรมเดิมนะครับ แล้วก็ เราก็ได้รับการส่งไปตีพิมพ์ที่เดิมนะครับ ที่ Ultrasonic Sonochemistry ก็เป็นงานวิจัยที่มันต่อเนื่องกัน ดังนั้นกับกระบวนการก็ไม่นานมากนะครับ เราก็ได้ publish ทั้งกระบวนการแบบขั้นตอนที่1นะครับ แล้วขั้นตอนที่ 2 ในวารสารที่มี High Quality Impact Journal นี่ครับ นอกจากผลงานทางวิชาการในด้านการตีพิมพ์ระดับนานาชาติแล้ว เราก็ขอความคุ้มครองโดยการจดอนุสิทธิบัตร ตอนนี้ก็ได้เลขที่คำขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ได้รวบรวมผลงานทางวิชาการของเราทั้งหมดนะครับ ทั้งระดับชาตินานาชาติ แล้วก็เป็นพวก conference แล้วก็มีพวกอนุสิทธิบัตรที่ได้กล่าวไป ก็ส่งไปประกวดนะครับในส่วนของงาน Japan Design Idea Invention Expo ในปีนี้นะครับ ก็ประมาณช่วงเดือนสิงหานะครับ ก็ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ก็เป็นการที่เป็นผู้ประสานงานก็คือของวช.นะครับ โดยผ่านทางมหาวิทยาลัย ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของทีมวิจัยด้านไบโอดีเซลของกลุ่มนะครับผม จากที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ตั้งแต่ที่มาและความสำคัญก็คือตัวเครื่องตัวนี้ก็คือสามารถผลิตตัวน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มดิบได้นะครับ ก็มีกรดไขมันอิสระสูง ซึ่งน้ำมันเนี่ยน้ำมันปาล์มดิบเราก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ให้เกษตรกรเนี่ยได้ขายผลปาล์มได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งสถานการณ์คือเราก็อาจจะโดน reject ในส่วนของ food บ้างทาง จากภายนอกประเทศนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือใช้ในประเทศแล้วก็อาศัยว่าน้ำมันปาล์มพวกนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่เป็นผลิตน้ำมันไบโอดีเซล ซึ่งมาผสมกับน้ำมันดีเซลได้นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้รับฟังแล้วก็รับชมไว้ณที่นี้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ